สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โป๊ะแตกเต็มๆ ชาวเน็ตจับโป๊ะ ปอโรเบิร์ต นั่งสมาธิหลังบวชคืนแรก พูดเป็นเสียงเดียวกัน ชาวเน็ตจับโป๊ะ ปอโรเบิร์ต ภาพนั่งสมาธิหลังบวชคืนแรก พูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังแอบซุ่มย้ายวัดบวชพราหมณ์ จากกรณีปอโรเบิร์ตทั้งสองคนได้เปลี่ยนสถานที่บวชพราหมณ์ที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัย สถานที่ปฏิบัติธรรมในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสาขาของวัดท่าไม้ ในการบวชครั้งนี้หลวงพี่อุเทนทำพิธีให้แม้ว่าจะเป็นการบวชพราหมณ์ แต่ก็มีการโกนผมเหมือนบวชพระ ทั้งนี้มีเพียงเฉพาะบุคคลใกล้ชิดที่ร่วมพิธีด้วยเท่านั้น ต่อมาหลวงพี่อุเทนและหลวงพี่แซมวัดท่าไม้ได้ออกมาเปิดใจในรายการโหนกระแส ปมบทให้ปอโรเบิร์ต โดยเปิดเผยว่า เพราะอย่างน้อยใช้ศาสนาดึงได้ ถ้าไม่ให้บวชมีสิทธิ์หนีคดีไปต่างประเทศแน่ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด เฟซบุ๊ก สรยุทธ์ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้เผยภาพพร้อมระบุว่า โยคีปอและโยคีโรเบิร์ต ปักกลดนั่งสมาธิเป็นคืนแรก ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ณ ธรรมสถานวิโมกสิวาลัย อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยทั้งคู่อยู่ในชุดพราหมณ์และกำลังนั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลให้แตงโมนิดา โดยมีกรดสีเหลืองทองอยู่ด้านหลัง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาจับผิดกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพที่เผยออกมามีความคมชัด ไฟส่องสว่างชัดเจน โดยส่วนใหญ่บอกว่าบวชยังไงให้โดนด่า แบบนี้เรียกบวช วี วี ไอ พี งานโปรดักชั่นแน่น กล้องพร้อม แฟลชพร้อม จัดเต็มมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ